โอเค ก็ถือว่าวันนี้เป็นการประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าเราได้ลูกสาวนะครับ ซึ่งก็เฉลยชื่อไปแล้วด้วยนะครับ เด็กหญิงมีเมตตาลอยชูศักดิ์
ค่ะ
นะครับเอ่อซึ่ง เอ่อเป็นความดีใจมากนะเพราะว่า ไม่ไม่ได้ง่ายเลยครับการที่จะได้น้องมีเมตตามาเนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าครูก้อยเองจะทำเพจเกี่ยวกับผู้มีบุตรยากอยู่แล้วนะ แต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีบุตรยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองหาที่ที่แบบที่ดีที่สุดที่จะช่วยเราได้นะครับ แล้ว GFC ก็เป็นแบบว่าดูแลเรามาตั้งแต่น้องเมดาคนแรกแล้วครับทำให้เรามีลูกคนแรก
น้องไม่ดา
แล้วคนที่สองก็ไม่ใช่ง่ายนะ คนที่สองก็ใช้เวลาเจ็ดปีนะกว่าจะได้มาคนนี้
เจ็ดปีนะห่างกัน แต่ว่าเจ็ดปีนี่คือหมายถึงว่าเราวางแผน
นะครับ อ่าเรามีการวางแผนเรามีการ
ว่าเราไม่ให้จะหน่วงระยะเวลาเท่าไหร่
ดูแลตัวเอง เรามีการทำงานไปกับทาง GFC แบบอย่างเต็มที่ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็ GFC ทำให้เราได้ได้สมหวัง ได้เติมเต็ม
ได้เป็นคุณแม่ลูกสอง
คุณแม่ลูกสอง
<laughs> สักที
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อย
คุณหมอครับเป็นไงบ้างคะกับโอ้โห ดูแลทั้งสองคนเลยจะจะมาอีกคนหนึ่งแล้ว
ครับจริงๆก็ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าก็ได้ดูแลตั้งแต่น่าจะประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมานะที่เรียกว่าได้น้องเมดาที่น่ารักนะครับพูดเก่งมาก
เจ็ดปีที่แล้ว <laughs> ถาม
มา
พูดไม่หยุด
คุณหมอตลอดค่ะ
แวะแวะมาตลอดนะครับ ช่วงไหนไม่ได้เรียนก็จะแวะมาเป็นเพื่อนครูก้อยพี่เจมส์ของเรานะครับก็
ค่ะ
มีความท้าทายครับในการรักษาค่อนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ยินดีมากๆแล้วก็สำหรับทั้งสองท่านเนี่ยมีการเตรียมพร้อมนะมีแบบมีแผนแผนการค่อนข้างดีครับในการที่ว่าเออจะวางแผนว่าจะมีลูกตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่แล้วก็จะพักช่วงไหนนะครับแล้วก็ในครั้งหลังเนี่ยก็ถือว่าอาจจะยากกว่าครั้งแรก
อืม
นะครับเพราะว่าด้วยด้วยอาจจะกรอบอายุที่มากขึ้น
ที่มากขึ้น
นะครับอาจจะทำให้คุณภาพของของไข่ของตัวอ่อนนี้ ลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นกำลังใจที่ดีนะครับของทั้งสองท่านแล้วก็น้องเมดาเนี่ยช่วยทำให้ในเรื่องของ ขั้นตอนกระบวนการการรักษาเนี่ยไปได้มีทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ
อืมในการดูแลยากแค่ไหนครับคุณหมอหมายความว่าด้วยความที่อายุของทั้งคู่เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หมอหมอคิดว่าเคสก้อยอะไร
ใช่
อ่ะ
ยากสุด ก้อยก้อยยากที่สุดของก้อยคืออะไร
<laughs> จริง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 ๆในส่วนของอาจจะเป็นเรื่องของอายุนะครับจริงๆแล้วในในเรื่องของปริมาณไข่ของครูก้อยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีอาจจะมีบางบางครั้งบางรอบที่อาจจะน้อยไปบ้างแต่ว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอาจจะค่อยค่อนข้างจะลดน้อยถอยลงไปรวมถึงอาจจะโครโมโซมของของไข่ของตัวอ่อนก็จะมี
อืม
ปกติลดน้อยลงนะครับส่วนของของพี่เจมส์ก็จะคล้ายๆเดิมครับจากที่เคย ตอนตอนท้องท้องแรกว่าอาจจะ ความคึกคักของของน้องสเปิร์มอาจจะจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยกระบวนการในการที่เราจะ มาช่วยกันนะครับ
คัดเลือกนะคะ
ใช่ครับกระบวนการในการคัดเลือกของทั้งเซลล์สเปิร์มนะเทคนิคต่างๆในการเลือกสเปิร์มก็จะเป็นการส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการ เพาะเลี้ยงตัวอ่อนเช่นเดียวกันครับเราจะมีการ เลี้ยงในระบบปิดแล้วก็ในยุคปัจจุบันเราก็จะมีการให้คะแนนของ เอ ไอ ด้วยนะครับ
ค่ะ
scoring ของคุณภาพของตัวอ่อนว่าเกรดไหนที่เหมาะในการที่เราจะเอากลับไปวางใส่
ค่ะ ค่ะ
ไข่
อืมค่ะในยุคปัจจุบันสาวๆไอ้แบบคู่รักอย่างเขาแบบมาให้ปรึกษาทางคุณหมอเยอะแค่ไหน
ครับ อ๋อเรื่องมีมีลูกยากนี่แน่นอนเลยครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่า
อ่า
ในยุคเจนใหม่ๆเนี่ยจะมีความพร้อมในการที่เขาอยากจะมีลูกเนี่ยก็จะมาถึงใกล้ๆอายุสี่สิบกันซะเยอะเลย
เออ
อืม
หลายๆคู่ก็เจอสี่สิบกว่าๆสี่สิบ
ไม่ใช่
ใช่
สาม
สามสิบห้าแล้วนะเป็นเลขสี่ไปแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่ตอน
ใช่
จะเริ่มแต่งงาน
ตอนนี้มาเลขสี่เป็นส่วนใหญ่
เป็นส่วนใหญ่
คนไข้ส่วนใหญ่จะเกาะแถวๆนี้ครับสามสิบแปดถึงสี่สิบสามเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็เพราะว่าอาจจะเหมือนกับยังอยากใช้ชีวิตในเรื่องของ จบแล้วอยากใช้ชีวิตอยากเรียนต่อนะ
อยากทำธุรกิจก่อน
ใช่
แต่สุดท้าย
อยากอยากมีธุรกิจของตัวเองแล้วก็
<laughs> ใช่
ผู้หญิงเราก็จะแบบสมัยใหม่นี้จะจะ เก่ง
working woman หน่อยทำงานเยอะหน่อย
อยากทำงานเยอะอยากเที่ยวอยากอะไรก่อนเลยเวลาที่พร้อมที่อยากจะมีเนี่ยอาจจะแบบล่วงเลยไปนะครับก็ก็เลย อาจจะมียากขึ้นนะครับแต่ว่าจำนวนเนี่ยเชื่อว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อย่างน้องผู้เจ็ดปีที่ผ่านมาความตั้งใจของเราวันนี้มันบรรลุผลแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆวางแผนเอาไว้ว่าจะให้ห่างกันพอสมควรก็คือคนหนึงก็เป็นพี่โตไปเลยให้ช่วยดูแลน้อง
อืม อ๋อ เออ
ใช่แต่ว่าคือก้อยอะมีการเก็บวางแผนกับคุณหมอไว้ว่าเราเก็บตัวอ่อนเอาไว้ก่อนซึ่งตอนนั้นเก็บตอนอายุสามสิบเจ็ดตอนท้องน้องไม่ดาตอนอายุสามสิบห้าก็เก็บเอาไว้ประมาณสองตัวที่คัดโครโมโซมละนะคะคราวนี้ก็ มีการใส่ตัวอ่อนนะคะแต่จริงๆการใส่ตัวอ่อนเนี่ยบางคนคิดว่าเอ้ยมัน ใส่แล้วต้องติดเลยเราจะเอาสองคนก็ใส่สองจะเอาสามก็ใส่สามคือในสำหรับผู้มีบุตรยากมันไม่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือคำว่ามีลูกยากมันคือมีลูกยากจริงๆต้องอาศัยคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีนะคะที่เหมาะกับเราจริงๆซึ่งจุดเนี้ยก็มองว่าโอเคก็ห่วงเจ็ดปีแต่ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้กังวลเพราะว่าก็มีสถานที่ที่ก้อยมั่นใจก็มีคุณหมอที่ที่ตัวก้อยมั่นใจว่า ก้อยจะประสบความสำเร็จได้ถึงแม้ว่าก้อยจะใส่ตัวอ่อนในวัยสี่สิบสองก็เลยจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่า อายุ มากขึ้นโอเคโอกาสการตั้งครรภ์ลดลงจริงๆแต่ถ้าเรามีการวางแผนที่ดีมีการเก็บตัวอ่อนไว้ก่อนมีการพูดคุยกับคุณหมอมีการใใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมภายใต้คำแนะนำของแพทย์ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะ แข็งแรงด้วยนะ เราก็สามารถมีลูกในวัยสี่สิบกว่าได้ แต่ว่าคำพูดนี้ไม่อยากให้ชะล่าใจนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย เราไปใช้ชีวิตอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วจะมีลูกตอนสี่สิบกว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่
อ่า
จะได้นะ เราก็ต้องมีการวางแผน
อืม
ตอนนี้ก็ fulfill ตัวเอง
อ่า
ลูกสาวสองคน
เห็นด้วยมากๆเลย
พี่เจมส์ล่ะพี่เจมส์เป็นไงบ้าง
ค่ะ
ผมก็ตอนนี้ก็เริ่มจะต้องหันไว้หนวดแล้วนะฮะเพราะว่าลูกสาวถึงสองคนด้วยกัน
<laughs> ต้องให้ดุต้องให้เข้ม
เข้าใจ เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อครูก้อยถึงไว้หนวด
ตอนนี้พ่อโกนแล้วนะ
เออพ่อโกนแล้ว
พ่อเหมือนส่งส่งสินตาว่าพ่อโกนหนวดเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ส่งไปต่อ
เออจากเดิมคุณพ่อครูก้อยนี่แบบตอนแรกนึกว่าฤทธิ์ลือชา
ทุ้มเลยนะ
อ๋อทำให้คนที่จะมาจีบลูกสาวเราเนี่ยมีอาการเกรงๆ
เออ เออ
อ่านะครับแล้วตอนนี้ผมลูกสาวคนแรกมาเอ๊ะทำไมโตขึ้นชักจะสวยเหมือนแม่ขึ้นทุกวันอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เราก็ไปอัลตราซาวด์ดูลูกสาวคนที่สองแล้วอืมเขาโครงมาก็
ก็ส่งสูง
ดูหน้าตาดีเหมือนพ่ออยู่นะ
เออ
เห็นเร็วไปไหม
<laughs> เราก็เลยคิดว่าเออต้องเตรียมตัวในการเลี้ยงเขาแล้วนะครับต้องเตรียมเอ่อเมื่อแล้วเรามีความยากลำบากในการได้เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เวลาเลี้ยงดูเขาก็เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
อ่าสุดท้ายคุณหมอฝากนะครับกับอ่าผู้หญิงที่มีบุตรยากยุคนี้
ใช่ครับก็ฝากประมาณสามประเด็นครับประเด็นแรกก็คือว่าอยากให้ตระหนักครับในคู่ที่แต่งงานแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อไหร่คิดแล้วให้มาเลยครับให้มาปรึกษานะครับเพราะว่าในในบางบางครั้งเนี่ยเอ่อเจอปัญหาแล้วเราไม่มีทางออกนะครับเราเราต้องมาปรึกษาครับว่าเออบางทีเรานึกว่าเราแข็งแรงดีแต่ปรากฏว่ามาตรวจนะครับเจอปัญหาทั้งคู่เลย
เยอะเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
นะครับ ไข่เสื่อมมีเยอะเลยนะครับในในยุคปัจจุบันแล้วก็น้ำน้ำเชื้อสเปิร์มมีปัญหาก็อยากให้มีความตระหนักครับว่าในในคู่ที่สมรสแล้วพร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยให้รีบมาปรึกษานะครับสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมอยากใช้ชีวิตก่อนเช่นเดียวกันครับในประเด็นที่สองเนี่ยอยากให้มาแช่แข็งไข่นะครับเก็บไว้
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนของก้อยอย่างนี้ถ้าเป็นถ้ามีแต่งงานแล้วก็ก็เก็บตัวอ่อนไปเลย
ในแบงก์ ใช่ ใช่ใช่ถ้าเกิดแต่งงานแล้วมีทะเบียนสมรสเนี่ยมาสามารถเก็บตัวอ่อนได้เลยครับแต่ว่าบางคู่ยังไม่ได้แต่งงานเราก็อาจจะ
เก็บแค่ไข่
มาเก็บไข่กระตุ้นไข่แล้วเก็บไข่ไว้ในอายุที่น้อยคุณภาพไข่ดีปริมาณยังเยอะอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยครับ
ค่ะ
สามปีห้าปีพร้อมแล้วก็ค่อยมาทำเป็นตัวอ่อนแล้วก็ใส่นะครับส่วนประเด็นที่สามก็อยากฝากว่าก็ให้มีความเชื่อมั่นในสถานที่ใน center ที่มีความพร้อมมีเทคโนโลยีที่เพียบพร้อมแล้วก็มีอัตราการประสบความสำเร็จที่ดีนะครับก็ฝากไว้สามประเด็นครับ
โอเคครับ